รีวิว อะแดปเตอร์ ของยี่ห้อ Kuulaa ครับ หกสิบห้า วัตต์ด้วย นี่ครับ เดี๋ยวแกะแป๊บนึง นี่ครับ ในกล่องก็เป็นประมาณนี้ครับ ผมไม่ได้ของแถมอะไรมาก ก็อย่างว่าของถูกเนาะ เขาลดราคาขนาดนั้น จะหวังของแถมอะไรมากมาย โอ้ เนี่ยก็ได้ราคาถูกยับเนี่ย ผมได้ประมาณ ห้าสิบแปด บาทมั้ง เนี่ยครับ หกสิบห้า วัตต์ เป็นแบบ ขาแบนครับ ที่พับเก็บได้ประมาณนี้ ไม่รู้ว่าการใช้งานจริงๆจะ อยู่ได้นานไหมแบบขาแบนแบบนี้ แล้วผมก็ขอลอง ดูครับ ผมขอลองดูก่อน อย่างเช่นถ้า รู Type C สอง สองช่องใช่ไหมครับ Type C สองช่อง มันจะ มีกำลังไฟ ประมาณนี้ครับ Type C ทั้งสองช่อง รูละ หกสิบห้า วัตต์ ถ้าไม่มีอะไร ถ้าไม่มีรูอื่นมาเสียบ ดึงไฟกัน รูแรกกับรูที่สองกำลังไฟเท่ากันครับ และรูที่สามนี้เป็น ยู เอส บี เอ ครับเดี๋ยวนี้รูนี้ กำลังไฟแค่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ครับ สูงสุด เนี่ยส่วนการ ส่วนการ ใช้ทั้งสองสามช่องมันก็จะหารไฟประมาณนี้ครับผม งั้นผมก็ขอลองดู ในการลองดูให้ครับ ยู เอส บี C รูนี้ก็ได้ ในการลองกับมือถือ Huawei nova ห้า ที ว่ามันจะขึ้น การชาร์จซูเปอร์ไหม ไม่ขึ้นครับ ไม่ขึ้นชาร์จซูเปอร์ครับ แต่ขึ้นชาร์จธรรมดา แสดงว่ามือถือรุ่นนี้ไม่รองรับ สี่จุดสี่ ผมก็จะลอง สายที่มากับอะแดปเตอร์ เออไม่สิ สายอะแดปเตอร์มันเก่าไปแล้ว ผมสั่งยี่ห้อ อันนี้มา มาตั้งนานแล้ว แต่ว่าเขา เลิกผลิตขายนะ ผมไม่ได้ซื้ออีก โอ้ หรือว่ามันขายไม่ดีหรือมัน มันทนเกินไปนะ เขาเลยไม่ถ่าย ไม่ทำขาย เขาก็เลยเปลี่ยนไปขายของแพงขึ้นแล้ว โอ้โห เสียดายอยู่ งั้นผมก็ขอลอง ยู เอส บี ครับผม ว่ามันจะขึ้น การชาร์จซูเปอร์ไหม แบบนี้ครับ นี่ นี่ครับ ถ้าของ Huawei มันจะขึ้นการชาร์จซูเปอร์ครับ ส่วนมือถือ iQOO Neo เก้า ผมครับ กับอะแดปเตอร์ตัวนี้ ผมใช้ เอ่อ ยู เอส บี เอ ของสายชาร์จ Huawei มันไม่ขึ้นการชาร์จซูเปอร์ครับ ไม่ขึ้นเลย แต่ขึ้นการชาร์จปกติแทน แต่ว่า ถ้าผมใช้สายของ iQOO Neo เก้า มาเสียบกับตัวนี้ครับ ยู เอส บี Type C C to C ผมเสียบไปแล้ว มันไม่ขึ้นคำว่า flash charge อยู่หน้าจอครับ ให้เราปิดหน้าจอ แล้วก็เขย่ามือถือ มันก็จะขึ้นคำว่า flash charge อยู่ดีครับผม ก็คือมันก็ใช้ได้แหละ แต่ว่าหน้าจอมันไม่ไม่ขึ้นว่ารองรับ มันก็รองรับครับ แล้วก็ใช้ได้ดีด้วย ใกล้เคียงกับอะแดปเตอร์ที่มากับกล่อง iQOO Neo เก้า ด้วยครับ งั้นผมก็ขอตัว จบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม ไม่รู้วิดีโอหน้าจะทำอะไรเนาะ อันนี้น่าจะออกมาคั่นพวกคลิปรีวิวจุกหูฟังแล้วก็สายหูฟัง Moondrop Chu ทูที่ผมสั่งมาเนี่ย คลิป สี่ห้า ทีเขาเรียกอัดใหม่แล้วเนี่ย คลิปเก่าที่ผมว่าจะย้าย ย้ายของไปมา ย้ายไปอีกเครื่องนี้ ผมก็ดัน ผมก็ไม่ได้ก๊อปปี้เลย ผมก็คัดลอก ผมก็ย้ายไปมันก็ โอ้โห ไฟล์พังซะงั้น เออ บ่นอะไรก็ไม่รู้ ไปแล้วผม ไปแล้ว